สวัสดีครับ กลับมาพบกับ RePower Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราอยู่กับเจ้านี่ Honda นะครับ Civic FE ตัว อี เอช อี วี ป้ายแดงลำใหม่
อ่า
นะครับ วันนี้นะครับจัดเซตชุดใหญ่นะครับ มีล้อนะครับช่วงล่างโช้คจาก PROFENDER นะครับระบบเบรกนะครับ H Drive นะครับ แล้วก็มีตัวปรับ Camber Hard Rate นะครับ ก็คันนี้ลูกค้าไว้วางใจนะครับ ให้เราดำเนินการเปลี่ยนของแต่งทุกอย่างนะครับ ลงไปกับเจ้า Honda Civic FE ตัว อี เอช อี วี คันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวติดตามนะครับว่าหลังจากใส่ทุกอย่างลงไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย fitment คันนี้จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ก็คันนี้เลือกเป็นล้อนะครับจาก
ล้อ
Auto Option นะครับ
อ่า
เป็นลายของแบรนด์ล้อญี่ปุ่นนะครับเป็น
อ่า
สิบแปด กว้าง แปด ครึ่ง
อ่า
นะครับ offset สามสิบห้า
นะครับ ครับผม
ระบบเบรกนะครับ เลือกเป็น H-Drive รุ่น
คู่หน้าเนาะ
จี ที คู่หน้านะครับขนาดจาน
จีทีคู่หน้า
สามร้อยห้าสิบห้า มิล
สามห้าห้า
นะครับเป็นคาลิปเปอร์
ครับผม
หก pot นะครับเป็นจาน
หก pot
สอง ชิ้น มีขาต่อคาลิปเปอร์นะครับ
อือฮึ
แล้วก็มีสายเบรกนะครับสายอ่อนข้างหน้าตรงรุ่น
อ่า คือตรงรุ่น อ่าสายถัก
นะครับ
อ่า ครับแล้วก็
ส่วนระบบช่วงล่างนะครับ คันนี้เลือกเป็นเจ้า PROFENDER FITz นะครับ
อืม
ตัวนี้เป็น monotube นะครับ
ครับ
เอ่อปรับได้ ศูนย์ถึงสิบหก ค่านะครับ
ครับ
เป็นปรับแบบ all adjust นะครับ แล้วปรับทั้ง
อืม
rebound ปรับทั้ง compression เป็น monotube ที่สปริงไม่ได้แข็งนะครับ
นุ่ม
มีความนุ่มสบายแต่ว่าหนึบนะครับ
อืม
แล้วก็ได้รับการยอมรับในรถเก๋งหลาย
อ่า
ๆรุ่นเลยนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็แอปพลิเคชันตัวนี้เริ่มมีแล้วในรถทั้งเอ่อ Toyota Alphard Vellfire Honda Civic นะครับ
อือฮึ
ทั้ง เอฟ ซี เอฟ เค เอฟ อี นะครับ
อ่า
Honda City หนึ่งจุดศูนย์ Turbo
ครับผม
นะครับ ก็เป็นแล้วก็ตัวที่ขายดีของรุ่นนี้ตั้งแต่แรกเลยก็คือเป็นเจ้า จี ดับเบิลยู เอ็ม หรือ Great Wall Motor นะครับ
อ่า
เป็น อาร์ วัน เอช ซิก แล้วก็เจ้า
เพชรซิก
Ora Good Cat
อ่าครับผม
นะครับ
อ่า แล้วก็ตัวปรับ camber hard rate
แล้วก็
นะครับ
มีตัวปรับ camber hard rate เพราะว่าคันนี้จะโหลดเตี้ยลง
อ่า ตัวปรับ camber หลัง
เป็นตัวปรับ camber หลัง มุมล้อหลังเนี่ยไม่ได้แบะติดลบเกินนะครับเมื่อ
อ่า
camber ไม่ได้ติดลบมากเกินไปเนี่ย การกินยางก็จะไม่ได้สึกด้านในมากไป
โอเคครับผม
นะฮะ
ก็จะมีล้อยางเดิมใส่โช้คใส่เบรกนะครับ ตัวปรับ camber นะฮะ ก็เดี๋ยวไปดูกันว่า คันนี้จะออกมาสวยขนาดไหนนะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูว่าติดตั้งยังไงนะครับอ่ะ นี่ นะฮะ มีน็อตทั้งหมดสามตัวอยู่ด้านบนเมื่อกี้ทำอะไรข้างล่างบ้าง
อันนี้ใช่ไหมครับที่เกินบอกว่าถอดน็อตสามตัวก็เสร็จ
ใช่ อ๋อสามตัวก็เสร็จไปที่เสร็จตีสามอะไรสัก เมื่อกี้อันนี้เป็นแบบแม็กเพอร์สันหน้าตัดโชคสวมใช่ไหม
ใช่
อ่าปลดสาย อ่าปลดสายไฟนะครับแล้วก็เอ่อยิงกันโค้งออกแล้วนะกันโค้งก็คือตัวนี้อ่ายิงกันโค้งออกปลดสายไฟนะครับน็อตสามตัวด้านบน นะฮะแล้วก็กำลังกระ drop ลงถูกไหม นะครับแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้ต้องลองเพลาไว้นะครับไม่งั้นลูกปืนมันจะหลุดออกมานะฮะอันนี้ก็ต้องจับโช้คด้านล่างนะครับหลังจากยิงน็อตด้านบน นะฮะก็ขันออกนะครับ อ่าเรียบร้อยนะฮะโช้คหน้า Civic นะฮะ เอฟ ที เอฟ เค ก็ถอดประมาณนี้เลยนะครับเราไปดูกันว่าส่วนงานอื่นเขาทำอะไรกันอยู่บ้าง อ่าถอดมาแล้ว นะครับถอดมาเสร็จปุ๊บจะเห็นว่าต้องใช้เบ้าเดิมถูกไหม
ใช่
อ่าต้องใช้เบ้าเดิมมาใส่
เบ้าเดิมกันฝุ่น
อ่าเบ้าเดิมกันฝุ่นกันฝุ่นหน้าแต่กันฝุ่นหลังก็มีให้ ใช่ไหมอ่า อันนี้พร้อมไอติมนะฮะและเด็กมีมัน กำลังทำอะไรอยู่ อ่าตั้ง camber
ตั้ง camber หลังครับ
ตั้ง camber หลังนะฮะตัวปรับ camber หลังคงตั้ง camber หน้าแหละเฮียมด อ่า อันนี้คือค่าจำได้
อ่าค่าระยะที่เคยปรับตั้งครับ
ค่าระยะที่เคยปรับตั้งซึ่งปรับแบบนี้ camber จะออกมาเท่าไหร่
หนึ่งจุดห้าครับ
หนึ่งจุดห้า อ่า
บวก
ดูข้างขวา อ่านะฮะมาเริ่มต้นอ่า นะฮะอ่าอันนี้ดันดันอะไรฮะดันให้อันนี้ออกมานะครับอ่าซึ่งก็ถ้าดันไม่ดีนะฮะจะเห็นว่ามันมีเพลา นะมันมีเพลาก็ต้องระวังอ่านี่ลองนะครับเพื่อไม่ให้เพลามันหลุด นะฮะเพราะถ้าเพลาหลุดออกมาลูกปืนหลุดเนี่ยนะฮะวิ่งมาดังกรุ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 กอ่า อ่าอันนี้ขันออก นะฮะ ปึ๊บอ่า ฮะ อ่า ก็ขันน็อตสามตัวบนนะครับผลักโช้คล่างออกขันน็อตสามตัวบนแล้วก็ถอดโช้คได้เลยนะครับระหว่างถอดก็ประคองโช้คนิดหนึ่งแล้วก็เอาโช้คเดิมออกมาเพื่อเอา เบ้าโช้คบนนะฮะแล้วก็เอายางกันฝุ่น อ่าส่วนด้านหลังมียางกันฝุ่นมาให้ อ่า นะครับมีคำถามหลากหลายคำถามเลยอ่าไหนลองถามผู้จัดการร้านรีพาวเวอร์ ทำไมไม่ให้ยางกันฝุ่นมาหน้าหลังเลยครับ
สวัสดีครับ เพราะว่าอย่างนี้ครับ ต้องบอกว่าแต่ละรุ่นน่ะ อย่างยางกันฝุ่นน่ะ มันไม่ได้ทำหน้าที่กันฝุ่นอย่างเดียวครับ
อืม อ่า
มันยังเป็นยางรองตัวสปริงด้านบน
อ่า
ระหว่างเบ้ากับสปริง ต้องมีแผ่นยางรองตัวสปริงไว้ครับ
อ่า นะครับ ซึ่งมันจะไม่ได้เป็นแบบนี้ก็คือแยกออกมาเลย
อ่า
นะฮะมันจะเป็นยางรองสปริงด้านบนนะครับ หรือจริงๆบางที่ก็เป็นตัว guideline สปริงเลยนะครับ ตัวล็อกสปริงไม่ให้เคลื่อนถูกไหม
ใช่
อ่า ก็เลยต้องเอาของเดิม พร้อมกับนอกจากนั้นก็คือจริงๆแล้วเนี่ย การใส่เบ้าโช้คเดิมอ่ะสำหรับที่ผมไปศึกษามา คือมันจะได้ความนุ่มครับ การใส่เบ้าโช้คเดิมคือทำให้รถนุ่มที่สุดมากกว่าการใส่
สามห้า ใส่
ใส่เบ้าโช้คแต่งอ่าอ่ามันไปรื้อหลังแล้วตามไปดู
เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าอะไร
เพราะว่าเป็นดีไซน์ครับ อ่า อันนี้จะรื้อหลังนะครับ อ่า ซึ่งเอ่อโช้คกับสปริงหลังเนี่ยแยกกัน อ่า ไอ้จี๊ดจี๊ดมาเนี่ย อ่ากำลังเอาแม่แรงมาอยู่นะฮะ อ่า หรือมาค้ำเมื่อกี้ยิงยิงตัวไหนน็อตด้านใน
ล็อกกันโคลง
น็อตกันโคลงนะครับ อ่า ก็ยิงกันโคลงออกแล้วนะครับ ค้ำเข้าไป ค้ำเสร็จปุ๊บ จะยิงฐานล่างออกเพื่อเอาสปริง ถูกไหม อ่า นะฮะ ยิง อ่า ตื้อออกมา อ่า ประคองน็อตนะครับ ก็จะได้สปริงนะ ค่อยๆ บิดลง นะฮะ ระวัง อ่า นะฮะ ก็จะได้สปริง นะดึงออกปุ๊บ อ่า เรียบร้อย ก็ได้สปริง เนี่ย เสร็จปุ๊บ โช้คครับ ติดอยู่กับคอม้ายิงน็อตด้านใน นะฮะ อ่ะ ก็ยิงน็อตด้านบนนะครับ ก็จะถอดโช้คได้แล้ว สปริงได้แล้วนะครับ อ่า ด้านหลังเป็นแบบ multi-link นะครับ multi-link ก็มีนี้มีมีหลายลิงก์อ่ะเนาะนะครับ แล้วก็สปริงกับเอ่อโช้คเนี่ยก็จะแยกกัน อ่า PROFENDER step นี้ขอโหลด หนึ่งจุดห้า ใช่ไหมอ่าโหลด หนึ่งจุดห้า เอ่อไออุปกรณ์สีขาวนี่เอาไว้ทำอะไรครับ
นี้ไว้ หล่อตั้งโชว์เฉยๆครับ
ตั้งโทร โทรหลังหรือโทรหน้าครับ หรือโทรศัพท์ อ่ะ มาดูกันบ้าง อันนี้เขากำลังถอดยางนะครับ เพื่อเอายางมาใส่กับ ล้อใหม่ อ่า นี่ นี่ ชึบนะวาง
อ่าก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Honda Civic เอฟ อี อี เอ็กซ์ ที วี นะครับ อ่าให้ดู fitment นะครับผม อ่านี่เป็น เบรก H Drive จี ที หก Pot นะครับ จาน สามห้าห้า นะครับ ล้อ Auto Option Wheel ขอบ สิบแปด นะครับ รัดยางเดิม Michelin Pilot Sport สี่ สองสามห้าทับสี่สิบ อาร์ สิบแปด นะครับ stud เลือกเป็นตัว PROFENDER FITz นะครับ ปรับความนุ่มแข็งได้ ศูนย์ถึงสิบหก ระดับ